โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดหนึ่งที่ผมไปหาเจอมานะซึ่งผมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าไอ้โหมดนี้ผมเล่นไปแล้วหรือยังอะนะ <laughs> เพราะว่าโหมดมันไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่อะนะ ภาพมันก็ค่อนข้างสวยใช้ได้อยู่อะถึงแม้ผมก็ยังไม่เคยไปต่อสู้ก็เถอะ เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย โอเคโอเคไปหาสตรีก่อนไม่ต้องพูดมากพร่ำเพลงอะไรหรอกเพราะไม่มีอะไรจะพูดอยู่แล้วล่ะ แต่มีอยู่อย่างนึงที่ผมจะพูด คือเดี๋ยวผมหายไป2 วันนะท่านผู้ชมพอดีว่าผมต้องไปเชิญพระอาจารย์ที่ผมนับถือมาทำบุญบ้านนะ โอเคโอเคไป หาตีนหาไม่ยากหรอกหาไอ้พวกที่มันมี skin แบบตึงๆสักอย่างแล้วไปสกิดตีนมันน่ะเดี๋ยวดูเนี่ยอย่างใช้ไอ้เนี่ยอย่างใช้ <laughs> ยังไม่ได้ดีเลยแค่มองหน้ากูก็ตีละ นี่นะ เอาไอ้เหี้ยค้างเอาไอ้สัตว์กูเพิ่งบอกไว้เมื่อกี้ว่าการต่อสู้มัน smooth ไอ้ กูเล่นอยู่ที่โกโจใช่ไหม เอาไอ้เหี้ย เซิร์ฟ ping ใช่ไหมเนี่ย เก่าอะ เก่าอะเก่าอะ เก่าอะเอาไอ้เหี้ยไปกันตี โอ้ยหนีดิร้อยอะไรล่ะ อย่าไปอัตติที่ เอาอย่าหายเอา ตีนะมึงเอา ตีนะมึงเตี๋ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยเอาอย่าเซิร์ฟแม่งรั่วไปหมดแล้วเนี่ยเอา แม่งกลายร่างอีกขั้นจริงโอ้ เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยกูโดนอะไรวะ ฉากแม่งอลังการเหลือเกินแต่แม่งไม่ค่อย smooth ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย เอา ผิวมากเหรอผิวมากเหรอมึงอ่ะ ฮึบไอ้ ฮึบ มึงอย่าผิวดิตีนะมึงผิวเหรอผิวเหรอมึงผิวเหรอผิวเหรอ นี่พี่ มึงแหลกหรือกูแหลก ตายมึงกระจอกจังเลย กระจอกจังเลย ตีมาดิ ทำไมเกมนะแต่สู้ทำไมเสียงมันไม่มีวะเนี่ย ไอ้ โอ้ นี่นะมึงนี่นะมึง ไอ้เหี้ยกูมันไว้ก่อนถึงแม้เซิร์ฟแม่งจะเน่าขนาดไหนกูขอมันไว้ก่อน เอา ตี ไอ้ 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 ตาย ไอ้นะมึง ไอ้มันแหลกจริงนะเนี่ย เอา ไอ้นะมึงไอ้ มึงไอ้เหี้ย ผมขอยกเลิกคำว่าเซิร์ฟมันลื่นนะ อะไรวะเนี่ยเอาโอ้ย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  ตามโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงอย่ายุ่งอย่ายุ่ง ไม่นะมึงอย่ายุ่งอย่ายุ่ง โอ้ยเฮียแค่คนเดียวกูก็ลำบากแล้วมึงอย่ายุ่งเดียว แหม เอา ยุ่งมากกับมึงยุ่งมากกับ ยุ่งมากกับมึงอะ สายล่างไอ้เหี้ย ไปแล้วกู โอ้ย โอ้ยเป็นบาเลยไอ้เหี้ยใครจะอยู่ก็อยู่เถอะกูไปแล้ว มันสั่นอะไรนะกระดาวะ เนี่ยเสียงหายแกเสียงเกมหายแกมันเป็นที่กูใช่ไหม เกือบทุกเกมแนวต่อสู้มันเป็นเพราะกูใช่ไหมจะเกมเสียงหายเนี่ยไอ้ ที่ขอเพิ่มเสียงเกมหน่อยเสียงไม่ค่อยสะใจยังไงก็ไม่รู้ โอ้ยมันต้องดังแบบนี้สิว่าถึงจะสะใจหน่อย ไอ้ โอ้ยอย่ายุ่ง อย่ายุ่งไอ้เหี้ยอย่ายุ่ง อย่ายุ่งไอ้ ไม่งั้นตีก็เก็บยากเหลือเกินตัวกูเนี่ย ไอ้ มาดิ โอ้ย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 มึงอะไรวะมึงอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเสียงเกมหายเสียงเกมหาย ไอ้เหี้ยเป็นที่กูใช่ไหม อะไรกันนะกันหนา เฮ้ยนี่ ไอ้ละมึง ไอ้ เหี้ย อันสีมันโอ้ย โอ้ยเอ้ยมีแต่คนยุ่งทั้งนั้นเลยไปแล้วกู ไอ้ละมึง ไอ้ละมึง ไอ้ละมึงไอ้ จะยุ่งกูแยะจะยุ่งกับกูแยะ กูขอมันกับไอ้นี่เลยดิไอ้ เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย ไอ้ละมึงอะไรยุ่งเตือกเตือกเตือก ต่อให้ลุมอ่ะแล้วมึงมาทำหาอะไรกันตรงนี้สามตัวเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว มึงไม่มีที่ให้ตีกันหรือไงเนี่ย เฮ้ยดูแต่ละคนนี่ดูแต่ละคน อะไร กระจอกนะ กระจอก ไป มาดิ กระจอกนี่นะมึง โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอ้โอ้ย เก่งมากเหรอวะเก่งมากเหรอ เก่งมากเหรออีจิโกะมึงอะอีจิโกะ ไป นี่นะมึงนี่นะมึงนี่นะมึง นี่นะมึงกระจอก นี่นะมึง นี่นะกระจอกกระจอกจังเลยวะฝีมือมีอยู่แค่นี้เหรอวะ ไอ้โอ้ย โอ้ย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  ไอ้เหี้ย
逃げんなっつったのは
มาเขากายล่างหน่อยดิ
お前らの方だろ。
ไอ้เหี้ยท่าอะไรไม่ท่าอะไรวะเนี่ยกูใช้ไม่เป็น ไอ้ห่ามึงอย่าดีดิมึงอย่าดีดิกูขอใช้ท่าหน่อย
無料空。
ไอ้สัตว์มากางอาณาเขตอะไรตรงกูเนี่ย แม่งเอ้ย จะหนีกูไปไหนล่ะไอ้เหี้ย นี่ละมึง ท่าแม่งอลังการเว้ย หายไปไหนหมดกันวะคนเนี่ย
領域展
กลางอาณาเขต
無料空。
โอ้โหท่ากลางอาณาเขตก็ใช้ได้อยู่แต่แม่งก็เป็นเหมือนกันทุกเกมอ่ะ นี่นะมึง นี่นะมึงนี่ นี่ ท่าอะไรบ้างกูไม่รู้จะถ่ายสเก็ตแล้วเนี่ย เอียมันอินเมชั่นอะไรมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะเนี่ย
逃げんなっつったのはお前らの。
เอาอะไรกูจะเปลี่ยนตัว มึงกับกูเนี่ยยังไม่จบนี่แขนกันรู้ตัวไหมเนี่ย ไอ้นะมึง มึงกับกูเนี่ยยังไม่จบที่แขนกันเลย จะล็อกดีเหรอวะ เสียงหายไงเสียงเกมหายไง ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะไอแนวเกมต่อสู้เนี่ยเกือบทุกเกมอะเสียงเกมผมมันจะหายแต่เกมอื่นมันไม่มีปัญหาเลยอะ ขัดใจอยู่ตรงเนี้ย นี่นะมึงมาดิมึงกับกูยังมีนี่แขนกูอยู่นี่นี่นี่นะมึงเจอราชาคำสาปไอ้เหี้ยกูเบียวอยู่ตอนเนี้ย กูเบียวจนเบี้ยวแล้วตอนเนี้ยนี่นี่ นี่นะมึงนี่โอ้ยไอ้เหี้ยท่าอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ย มึงก็ราชาคำสาปวะ ไอ้ลำเฮ้ยนี่นี่ตัดเสียงหาย นี่ เฮ้ยนี่นะมึง นี่ โอ้ยโอ้ย มีท่าอะไรบ้างวะกูใช้ไม่เป็น นึงขอเรียนรู้ก่อน นี่นี่นี่นะมึง
やって
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งกากระดาเขตมันกากระดาเขต ไม่ได้แดกกูหรอก แบ่งรูปตัดมาดูโอ้ยยังจะโดนกูอีก มึงเก่ามากเหรอวะโอ้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยพยายามหลบแทบตายแล้วกู โอ้ย กูไม่ตายกูไม่ตาย กูไม่ตาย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  มึงอะไรอ่ะมึงอะไรมึงแน่วะมึงแน่อะ แน่เหรอแน่เหรอแน่เหรอ ต่อให้เปิดอติอ่ะต่อให้เปิดอติ ต่อให้เปิดอติ ต่อให้กูเลือดกูเหลือแค่นี้กูสู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาวะเอาวะ โอ้ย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 กระจอกนะกระจอก นี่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 มึงนี่ เหิมเกิมสุดๆแล้วตอนนี้กูเนี่ย เฮ้ยโอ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 ้ยขอบคุณ นี่นี่นี่นะมึงนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย นี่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  มีแต่กูสินะที่เอามึงลงเนี่ย ตีตี ตีนะมึงมีแต่กูสินะที่เอามึงลงเนี่ยกูนี่มันเก่งจริงๆอ่ะ เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วอย่าหนีดิอย่าหนีดิ เอาอย่าต่อยกูโดนได้ไงโอ้ย ตีตีตีไอ้เหี้ยเนิร์ฟเฮ้ยตีนะมึงเฮ้ยตีตีตี ตีนะมึงตีตีตี ตีนะมึงตีนะมึง เก่งเหรอวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ฮึบ ฮึบ กูล้มไอ้เลื่อนก้อนหินไอ้นะมึง เลื่อนก้อนหิน ไอ้ ไอ้เหิมเกิมไอ้นะมึง ไอ้นะมึงนี่นะมึงนี่นะมึง สะใจไหม สะใจ สะใจ ไอ้สะใจ ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้สะใจ จะหนีกูไม่ได้ จะหนีกูไม่ได้ ไอ้กูสะใจก่อน ไอ้สัตว์มันฆ่าตัวตาย โอ้เว้ยกำลังสะใจเลยเว้ย อ้าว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 บังไข่ นี่นะมึง นี่นะมึง ท่าไหนเป็นท่ากลางอาณาเขตวะกลางอาณาเขต อารามสอนซ่อนบ้าน มึงไปไหนอยู่ไหนโอ้ย เหี้ยท่ามันท่าอะไรวะเนี่ย นี่ วิ่งหนีไปไหนอ่ะมันหนีกูโอ้ยไอ้ตัดไข่มาผ่อนโล่แถวนี้โอ้ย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 อติกูอติกูไอ้ที่พาย แม่งเอ้ยอติกู
お前は強い。
นี่ไอ้ตัดอติกู ไอ้นกเหี้ยนี่นะมึง โอ้ย โอเคท่านผู้ชมผมต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะผมมาของผมและถ้าเกิดใครอยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวขอไปทำธุระก่อนแป๊บนึงนะ โอเคบาย